สบายดีพี่น้องพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ท่านหมอเพิ่นสิมาซักวิตามินให้แล้วก็สิมาบอกผลกวดที่เอาเลือดไปกวดบ้านนี่พี่น้องจ้าเออมาลุมพี่บ่มาลุมบ่
เจ้าหน้าจะขึ้นไปใส่ก็ได้เดี๋ยวเราสิบอกคนตรวจแล้ว
เออเออไม่ได้ไม่ได้
มันจะมีเลือดขาวเราอยากขึ้นมีจุดอักเสบ
อืม
อืมแค่กินเอาก็ได้ดอกสามอันสิบเอ็ดพัน
กินอะไรก็
คือเอายังกินนั่นพวกเซฟากินหยังก็ได้จะซื้อกินทั่วไปก็ได้
เซฟาบ่
แม่น
อืม
กับเสื้อในกระเพาะหยังเราก็บ่มีดอก
เออ
ตับก็เฮาคิดว่าเรากินนั่นกินนี่หลายคิดว่าสิขึ้นบ่ขึ้น
เออ เออ
ไขมันกวดให้เบิ่งซื้อไขมันนี่ย้านมันขึ้นจ่อยอยู่หักบางคนมันมี
เออ เอออันนี้เป็นไรบ่มีบ่
บ่มี อืมน้ำตาลก็ดีไขลังก็ดี
อ่า
กับแคลเซียมเพิ่นจะลดนิดนึงเฉพาะเพิ่นเมื่อย
แคลเซียมนี่แม่นหยังวะพวกอัน
พวกกัน
คล้าย
แบบเวลาเฮาเมื่อยเฮาหยังเฮาอยากวิ่งอยากเวียนอยากเมื่อยง่ายสินะพวกธาตุส้ม
ๆเออ
เราขาดธาตุส้ม
เออ
เลือดเราก็สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างอยากไปทางจางจักหน่อย
เออเลือดจางๆเนาะแคลเซียมนี่ซื้อเป็นอันนั้นมากินบ่
เฮาซื้ออันอันแคลเซียมมาแช่กินก็ได้แม่นมันลดบ่ได้หลาย
ซื้อแคลเซียมมากินแล้วก็แล้วเนาะ อ่า
ก็มีแต่เฮาสิใส่วิตามินให้แล้วเฮาก็สิซักให้นำ
อ่า
เสียวเขาทั้งสูงให้
อ่า
กับตัวซักหลอดหนึ่งซักเขาแขนคือกันตัวนี้
อ่า
เขาก็ได้มา
เออสั่งมาแต่มุกพู้นบ่
เขาก็มาแม่น้องสั่งมาแต่มุก
เอออ่า
อยู่บ้านเฮามันบ่มี
อืม
ผู้เดียนหมู่ไปแล้วก็เลยสั่งเขาจะเอามาให้เขาไปเที่ยว
อืมอันอันไปซื้อน่ะมีแต่บอกเขาว่าโซฟาบ่หรือว่าแนวใด
เซฟา
เซฟา
แม่นยาตันเสื้อเอาเซฟาก็ได้เอาอะม็อกก็ได้มาให้เรากินนะ
เออ ให้ให้ให้อันกินแนวใด
เราอยากไอนำเด็เราอะ
เออไอแล้วไออ่ะ
เออไอนะเอาอะม็อกมาให้เรากินก็ได้
เออเออมีแต่เอาอัมมอกเนาะกับพวกซื้อแคลเซียมเนาะ
แม่นเอาอะม็อกอย่างเดียว กับแคลเซียม
อ่า
นะ
เออ
อ่ะอันนี้ขวดขวด
นี่จังไรรวมใส่กันเลยเนาะ
เออไปจังไง
กับอันซื้อแคลเซียมมากินแคลเซียมหน่อยหนึ่งตับหยังน่ะบ่เป็นหยัง
บ่ได้เป็น บ่ได้เป็นหยังบอก
อืมกินเบียร์กินหยังก็บ่ได้เป็นหยัง
เอ้ยดีใจ
<laughs> กระเพาะก็บ่ได้เป็นหยังบ่ได้เป็นกระเพาะได้เจ้านะมีแต่เราสิใส่อันนะให้กับกินยาอะนะใส่ยาวิตามินให้
อิหยังบ่จิเขียนหยังสิบเอ็ดกับสิบเจ็ดกับสิบเอ็ดนี่
บ่ฮู้ได้เจ้าอันกินบ่ได้หลายนะสรุปแล้วขาดวิตามิน มีแต่ซื้ออันแคลเซียมมากินกับซื้ออันอิหยังก็เซฟายาอันต้านเชื้อน่ะมากิน
อัน เลือดข่อยกรุ๊ปหยัง
บ่ฮู้เด้ลืมถามกรุ๊ปหยังมันก็มีอยู่แต่ว่าเนี่ยก็สิบอกอยู่
หาทำเรา C B C เนี่ยยังนี่ C
เลขเตียง
เออ
กรุ๊ปหยังเด้อเจ้าเบิ่งดูทางหน้าพุ
น่ะเฮ้ย
บ่ได้กวนหากรุ๊ปเลือดติ ข่อยในเลือดคุบยังก็ข่อยลืมข่อยเองนะ
อือฮึ
เอ บี ป่ะข่อย
อือฮึ
ลืมเลยขวดเลือดนี่เนาะ เอ บี เนาะคือว่าเนาะ
ไอ้มี กุบสวย
<laughs> กุบชัว จะกุบยังกันนะ เดี๋ยวซื้อแคลเซียมมากินเติม
เอ้ยบ่ได้เป็นหยังไม่ค่อยบอกหมู่ก่อน
บนย่อย่ออันพ้นกวดคือนุกเขาสิแคบนี่ ผลกวดออกมาเลยพี่น้องสรุปว่าอันให้กินแคลเซียมเติมแคลเซียมอยากลดแล้วก็แล้วก็เลือดก็เลือดก็อยากจางหน่อยนึงมีแต่กินพวกซีนพวกอันตับพวกหยังเพิ่มหั้นนะ แล้วก็กับอัน เซฟาน่ะสิเป็นยาต้านเชื้อ
ผลกวดเลือดออกมาแล้ว
เป็นตับนนเอ้ยบ่ได้กินเบียร์ซ้ำ <laughs> ตับใหญ่
ฮะ เออเมียสัวเมียฝากมาเนาะ
<laughs>
ปลอดภัยปลอดภัยหนูมียัง
กินได้อยู่ ว่ากูอยากหัวเด้เนาะ
เออ ไม่ทันไม่หนีกูเสาแล้วกูจะตายกู
กระเพาะก็บ่ได้เป็นบ่ได้เป็นอีหยังนะ
ไม่ได้เป็นอีหยังมีแต่ขาดวิตามินแคลเซียม
ขาดพวกแคลเซียม <laughs> กับเม็ดเหลาเม็ดเลือดส่วนหลายนะ
โอ้ยดีใจเดี๋ยวบ่ได้เป็นหยังเลย
กระเพาะก็บ่ได้เป็นนะเจ้าบ่ได้เป็นกระเพาะ
ฮะ เอ้ย
<laughs> โอเคนะโตเลยว่าซั่น
เออ ฮะ
บุญยังก็
บุญสามละ
อืม ป้าสิวันที่ยี่สิบสี่นี่บ่ได้แล้วขึ้นมาแต่บุญไปอยู่นอนนี่แล้วข่อย
เอาใส่บ่
เออใส่วิตามิน
ใส่วิตามิน
อืม
<laughs> ข้าวเดียวเด้อตรงนี้
มาอีกแล้วถุงหนึ่งมาอีกแล้ว
<laughs> หาอีกแล้วตรงหนึ่งว่าซั่น
ใส่วิตามินมาเนี่ย
โอ้ยชั่วโมงเดียวก็มืดดอก
เออ
<laughs> ทงน้อยๆนึง
คืนนี้หมูก็เป็นหัวหลวงได้เมื่อคืนนี่นะอร่อย ใส่สโลมอยู่ว่าหน้ากระท่อมมาให้กิน
<laughs> กินหอมกระท่อมน้ำ
กินไปน้ำ
เออ หมูกับมีแต่หมูบางดีนั่นแหละ
ค่ะกันเนาะเป็นตะนอนใส่อยุคันว่าได้ก็ได้
เอาออกหน่อย
เอาละ
เอาไป
เขาเก่าบ่
ขาเก่าก็ได้ ซักยา
เออผู้เก่าแหละ บ่แล้ว
บ่ตุกนิดหน่อยนึงนะ
ผู้น้อยนี่บ่เก่า เอ้าตัวนี้ได้ใส่
โอ้เขาเสร็จก่อน ใส่
<laughs> ขออย่าแนวอื่นนะบ่ย้านอย่าแต่เข็ม <laughs> อิหยังก็บ่ย้านนอกจากเข็ม
นั่นบ่ อืม ลืมเอาเข็มไว้หันคือไง
ออกทางหูดังทางปากเนาะ
ตรวจเลยแล้วตัวนี้ เอาคนก็ได้ใช่ไหมเพื่อน
โอ้ยไข้เลยวะผลกวดเลือดบ่มีหยังก่อน
อืมบ่มีปัญหาหยัง
มีแต่มีแต่ซ้ำนั่นแหละขอยคอยน่ะย้านแต่ตับ
เลือดกรุ๊ปยังซะ ของเราหูอยู่กรุ๊ปยัง
บ่ได้กวดหัวเลือดให้ซ้ำ
อ่า
เออ
น้ำยาเบิดเขาบ่ได้กวดให้
เออ
อืม
บ่ได้แต่อันเดียวหั่นแหละ
บ่ฮู้เลยว่าเลือดตัวเองกรุ๊ปยังนะ
มีแต่ตัวเดียวหั่นแหละบ่ได้น้ำยาเขาจะเบิด
อืม
เออ ยังหนึ่งสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือหยัง
ตับ
ครับบ่
ค่าของตับ
เออ
ปกติมันสิขึ้นร้อยได้กินเหล้า
อืมขอย
ว่า
หักบ่ขึ้น
คอยคอยน่ะย้านแต่ตับ อันก็เพิ่นสิอันนั้นของเพิ่นอันนั้นนำเด้เมื่อยนะคิดว่าตับบ่จักว่า ตับมันยังปลอดภัยเลยเนาะ
ตับน่ะบ่เมื่อยดอกเอาตับค่ะ
อืม <laughs>
นะกวดข้างแน่ได้เว้ากระบากข่อย
เออเออ เออ
เออว่ากบาดมอแล้วอ่ะ
แทกเลือดไปข้างแน่เพิ่นสิไปเขียนใส่บ่
อืม แฮ่งแฮ่งคนมักเว้าหยอกซ้ำอะ โอ้อันมีเรื่องแม่เฒ่าสิมาเว้าสู่พังเด้อแม่เฒ่าไปดูหมอมื้อนี้ <laughs> บ่มีไผพาเพิ่นไปนนเพิ่นนั่งรถโดยสารไปพอเฒ่าโทรมาบอกว่าห้ามให้ไปเด็ดขาดสิหายสิด่าก็บ่ต้องพาไป <laughs> บ่มีไผพาเราไปแล้วได้ขี่รถโดยสารไปผู้เดียวเรา <laughs> ความวรประสาท เออ อยู่เซบังเฮียงค่ำผู้ใดเขาจึงมาส่งเพิ่นไปแต่เช้าจนเฒ่าค่ำปั๊บ ไปผู้เดียวแล้วเราขี่รถโดยสารไปยังวะ เออ เออ นั่นแหละ ของเราแบบบุญภัยพากูไปก็ยากแล้ววะกูไปเองเหรอ
ไปเบิ่งหมอหอดพูด
<laughs> ถ้าก็มาหวังค่ำพวกสี่หาโมงนี่
เราไปผู้เดียวเรา
เออบุญภัยพาไปได้เขาไปให้เราลงงมงวยหนนะแล้วเขาบอกพาไป ห้องปะเถาโทรสั่งเลยแต่เราอยากหายเราอาละวาดเราอยากหายกูได้เงินมาเลยกูบ่แบ่งไพโลดสู้โลดแล้ววะ
เราอะ
คุณพากูไปจะคนเราเราหาย แต่อีตนเราอยู่
เราได้หมอมาแต่ใช่ยังว่าอยากไปเบิ่งแท้
เป็นยังไงบ้างท่านผู้นำ
ที่ออกปากออกร่างเนี่ยตัวตัวจะคัดเสียงตัวนี้วิตามินบอก
อืม
<coughs> ออกไปควันตวนตวนเลย
อืมมันแห้งป่ะจ๊ะ มันเจ้ามันเลือดเลือดจากจางหน่อยหนึ่งดิ ให้กินนมละลาย เจ้าอ่านเบิ่งนมตัวใดที่เขาเขียนใส่แคลเซียมหลายๆเลยเจ้ากินโลด
นมมันนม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 มีแค่เสียงละลาย
กับซื้อยาน้ำซื้อยาอันซื้อยาแคลเซียมมากินมื้ออื่นนะมันมันสิเป็นวิตามินแคลเซียมเด้เขาเจ้าบำรุงนะแบบอีพ่อกินนะ อืมกินคู่มื้อคู่มื้อ กับเลือดจากจางหาแล้วบอกให้กินนมกินหยังก็เชยอยู่
เอาเจ้าไว้คอยกินเนาะ
บ่ กูขี้กูนี่
จะปิดไว้ใส่ซอยไว้ตลอด
<laughs> กูขี้กูนี่เอ้ย
ไว้ให้ออโต้กินเจ้าไว้คอยกิน
กับอืมกับพวกกับพวกไข่พวกผักข้อยบอกให้กินก็บ่เชื่อข้อย พวกผักพวกไข
ซื้อคนพักเขากินบ่ได้ไข่เขากินได้อยู่
่ เจ้านะเลยข้อยบอกว่าเจ้าขาดวิตามินเนี่ยว่ะพวกผักพวกไข่ กินนะ
ไข่คนบ่มัก
พวกซีนพวกตับพวกอันนั้นนะเออ เขาเจ้ากินน่ะนะมันมีวิตามินซีนดิบนะอย่ากินเด้ออัน ลำไส้เจ้าอยากบาดหน่อยนึงบ่ต้องกิน
บ่
อืมกับอืมเผ็ดหยังนะเออแต่ว่าบ่แต่ว่าบ่ได้เป็นกระเพาะแบบว่าจับกับเจ้าเป็นไอเด้
รอบ่
มันมันเกี่ยวกันกับเจ้าเป็นไอนี่แล้วแหละคือว่าลำไส้อยากบาดหน่อยนึงเกี่ยวกับเจ้าเป็นไอนี่แล้ว มีแต่เจ้าบ่ต้องกินนั่นพวกอัน บ่ต้องกินเผ็ดหลายบ่ต้องกินดิบกินหยังกินดิบกินหยังน่ะบ่ต้องกิน
อืม
มันมันอันมันแพ้มันยัน เลือดอย่างยังเจ้าแล้วต้องเลือดจางเนาะเลือดจางหน่อยนึง สรุปกับบ่ได้เป็นหยังให้แห้งเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ผลตรวจกับปกติทุกอย่างอยู่ต่างแต่ว่าขาดแคลเซียมขาดวิตามินเนาะ ขาดพวกอัน ขาดพวก ขาดขาดแคลเซียมพี่น้องกับขาดอัน กับเพิ่นอยากอัน เพิ่นยังมีแผลในลำไส้ ก็หมดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายดอก พวกตับพวกไตก็ปลอดภัยดีอยู่ให้แต่ปลอดภัยเนาะคนงามมาแต่ไสนี่น่ะอุ้ยสบายดีนะแม่ลูก หลานน่ะมันเป็นตาซังเลยนี่นาย เป็นไงเฮ้ย สบายใจแล้วบ่เฮ้ย
สบายใจแล้ว
คันเราว่าเจ้าเป็นตับเจ้าสิได้เฮ้ย เจ้าสิบ่ไปเซเลยบ่วันนี้
ทำใจแล้ว
เจ้าอันสิบ่นอนอยู่นี่หมดมื้อหมดเว้นบ่
หมุนนอนแล้วออกมาหาความสุขไอ้ เต็มที่เลย
สิบ่ไปนอนนำลูกบ่
อืม
หาลูกคู่มื้อบ่
อืม
เจ้ากับข่อยน่ะเว้นกำลายเฮ้ยบ่เป็นหยังง่ายๆดอก ผลกวดเพิ่นพี่น้องเอ้ย ผลตรวจพี่น้องกับกับปกติกับมาทุกอย่างพี่น้องยกเว้น เม็ดเลือดเล็กจางเนาะบ่มีแต่พาบำรุงนมเพิ่ม แล้วก็อัน กินพวกผัก พวกตับ พวกหยังพวกซีนเนาะกินหลายๆแล้วก็อันแคลเซียมก็ขาดพี่น้องจ๋า อันตับนะบ่เป็นหยังปกติตับนะ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนมักมักกินเบียร์ในได้คิดว่าตับสิขึ้นก็บ่ขึ้นเพิ่นว่าก็ปกติดีทุกอย่างอยู่ โอ้ยบ่าวนนท์นี่สบายใจแล้วเนาะเสี่ยวบ่เป็นหยังเนาะบ่บ่เป็นหยังเลยสิไปกินน้ำกินนี่เขาได้เห็นว่าบ่เป็นหยังตัวหน่อยก็นอกมาอีก
บอกมากินเบียร์โพสมาปานนั้น
ป้า ใส่สโลมเบิดซองถงจะสิยืงเลยเฮ้ยบัดนี้นะ วิตามินพี่น้อง
อืม
อู้เจ้าอ้วนโลดบัดนี้ใส่สโลมเบิดข่อยไปใส่สโลมอยู่อัน อันตอนข่อยไข้เลือดออกนะใส่ซองถงป้าหน้าข่อยใบยืงขึ้น
เออทำยิงโลด
แล้วแล้วเราถามเขาว่า อันเจ้ารู้สึกอยู่ว่าเจ้านั่นอ้วนขึ้นเออข้อยก็รู้สึกอยู่ว่า มันเป็นบวมๆมันบวมน้ำได้สามสี่มื้อมันบวมน้ำ
มีคนมาจองมาต่อลูกเคยเฮาแล้วใช่ มีหมกนี่
ใช่
คนหมกที่เจ้า อันนี้หมก
ไผ
หมกด้านนี่นี่นะ
เออ <laughs> สาวมุกดาพี่น้องเอ้ยตอนนั้นก็ไปกินบุญบ้านเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็ต้อนรับดีๆเนาะ
มื้อนี้มันกับ มันโฟนในเฟซได้ มาเด้อให้มาวันเดียวสมเอิ้นมา
อืม
โอ้ยบ่ได้ไปแล้วปีนี้วะ
ดาก็ส่งหาอยู่เด้ดาแล้วก็อิหยังก็
ใช่
เออ ไก่ก็ส่งหาเออ
อ้ำ
ดาน่ะอำนั่นแหละบ่เป็นชื่ออำชื่อแล้วน่ะดาหักข้อยบ่ฮู้ว่าเฮ็ดได้ข้อยไปห้องอำข้อยน่ะจนงง
สิดาว โอ้ของเป็นภาษาอังกฤษนี่อ้ำหมดแล้ว
เออเออ
มันไม่ได้ซื้อเฟซนะ
เออแล้วแล้วข้อยห้องแล้วข้อยห้องตามชื่อเพจหั้นนะข้อย
อืม
ข้อยข้อยเพิ่นบอกข้อยอยู่ว่าชื่อดาตามอีน่ะข้อยหักลืม บางคนประสาทเนาะประสาทขายเครื่องขายของพี่น้องเอ้ยประสาทนำเงินนำคำไม่ค่านะแนวนี้แหละ คู่คน คู่มื้อนี่ก็มีแต่ค้าขายหั้นแหล้วบ่แม่นเว้าดอกอันอื่นก็พอปานนั้น เนาะเฮ้ย จักสิเฮ็ดหยังค้าขายยังว่าได้เงินคู่มื้อเฮาผัดกินคู่มื้อมันรายจ่ายผัดหลาย
เอาติดตามเพจเด้อพี่น้องเด้อ
ออโต้พี่น้องเอ้ยอออโต้นะเดี๋ยวนี้นะเพิ่นเริ่มเว้าเริ่มว่าเริ่มเริ่มจ้าพี่น้องเอ้ย
บ่าวไก่ทองสวัสดิ์
เริ่มเริ่มเว้าเป็นแล้ว แอแอแอว่าซั่น เพิ่นเบิ่งเป็ดกาบกาบกับอันแม่พี่น้องกับดาวเรืองนี่แหละ เขาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไผไผอยากเบิ่งรับชมได้เนาะ บ่าวไก่เฮาก็ถือว่าอัน
หลอดดวงดีครับ
บ่แม่นถือว่าอันน่ะไปอันสากหนึ่งเนาะเฮ้ย ถือว่ากะกวดแล้วก็สบายใจบัดนี้เพิ่นเพิ่นก็
อืม กุ้มอยู่ไหนตอนตอนกวดกุ้ม
เพิ่นเพิ่นก็จังบ่คิดหยังหลายเพิ่นสงสัยสิอัน สิอารมณ์บ่ดีนำผลกวดนี่แหละพี่น้องเอ้ยบางมื้อก็เพิ่นย้านเพิ่นกวดแล้วเพิ่นย้านเป็นนั่นเป็นนี่ว่าเมียบ่แพงบ่พาไปกอกไปกวดพี่น้องเอ้ยก็เลยให้เพิ่นกวดซะบัดนี้ จึงบ่ยากจึงบ่สอจึงบ่มีคำเว้าคำติอีกบัดนี้ อืมว่าซั่นทุกสิแม่นแหละเออ เออนี่แม่นแล้วเนาะเออนี่เนาะเออเอออีกแล้ว คือกันอีหลีกับลูกเจ้าเนาะลูกเจ้าก็แบบนี้แหละ เอาเลยพี่น้องจ้านอนไปนอนมาก็คิดฮอดออโต้พี่น้องเอ้ยลูกก็กำลังเป็นตาซังเนาะ กำลังเป็นตาหักตาซังคัก พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีจ้า
สวัสดีครับ
สรุปก็บ่ได้เป็นหยังหายแห้งพี่น้องเอ้ยมีแต่มีแต่บำรุงเพิ่มเท่านั้นแหละ สบายดีไปก่อนพี่น้อง